สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม วิวทะเลกันค่ะเพื่อนๆวิวทะเลที่มีความสวยงามค่ะ ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้คือ เกาะลอยนะคะเพื่อนๆเกาะลอยค่ะเกาะลอยศรีราชาชลบุรีนะคะ อ่าทะเลก็ยังคงสภาพความสวยงามค่ะเพื่อนๆน้ำทะเลใสสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆก็ ที่เราเห็นเรือนั่นก็คือเรือโดยสารค่ะเพื่อนๆเรือโดยสารที่จะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะสีชังนะคะเพื่อนๆคือคนที่จะเดินทางไปเกาะสีชังต้องมาขึ้นเรือตรงนี้ค่ะเพื่อนๆมาขึ้นเรือที่เกาะลอยค่ะเพื่อนๆเกาะลอยศรีราชาชลบุรีนะคะ ก็ เรือก็จะพาเราข้ามฝั่งไปที่เกาะสีชังประมาณ สี่สิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆหรือว่าเกือบชั่วโมงหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ เกาะสีชังก็ยังมีความสวยงามค่ะเพื่อนๆ แต่ที่เรา เก็บภาพอยู่ตรงนี้คือเกาะลอยนะคะเพื่อนๆเกาะลอยก็ยังอยู่ฝั่งศรีราชาค่ะเพื่อนๆ อยู่ฝั่งศรีราชา ชลบุรีค่ะเพื่อนๆ เป็นทะเลอีกจุดหนึ่งที่มีความสวยงามค่ะ เป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวก็ชอบมาค่ะเพื่อนๆชอบมา ชมวิวกันชมบรรยากาศค่ะเพื่อนๆเมื่อชมบรรยากาศแล้วก็จะเดินทางไปเกาะสีชังค่ะ เพื่อที่จะไปเที่ยวต่อที่เกาะ ก็ มีความสวยงามค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ก็ยังคงความสวยงามอยู่ค่ะ น้ำทะเลก็ใสสะอาดค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลยค่ะ น้ำทะเลใสมากค่ะอากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ บรรยากาศก็ สดชื่นค่ะเพื่อนๆวันนี้ นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ท่าเรือนะคะ